พี่น้อง เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิพาไปเบิ่งว่า ถ้ำโลงเป็นโล่งลักษณะแนวใดเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำกัน เพื่อนร่วมทางมานำผู้หนึ่งเนาะเพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่นี่แหละพี่น้องเพิ่น ชื่อคุณณรงค์เด้อครับผม ณรงค์ทิพย์ทิพยเนตร พี่น้องเบิ่งตาดหินเนี่ยพี่น้องเป็นคล้ายๆลักษณะน้ำเซาะทรายเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆว่าน้ำเซาะทรายในริมทะเลริมหยังนะพี่น้อง นี่ เป็นแบบเป็นขื่นเป็นหยังคือ ขื่นน้ำกระแทกริมฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ ริมฝั่งนี่คือพอพี่น้องว่า พอเพิ่นว่าแต่ก่อนสมัย ดึกดำบรรพ์เพิ่นว่าเป็นทางน้ำเด้อพี่น้องแถวนี้เนาะ ทางน้ำผ่าน พ่อคำเพชรสิพาไปเบิ่งถ้ำโลง นี่พี่น้อง ก็คือทางน้ำผ่าน เออน้ำยอกนะพี่น้องน้ำยอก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 นี่คือริมทะเลริมหาดทรายเฮาเลยลักษณะคล้ายๆนะ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านมาแล้วจะกี่ล้านปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้ำโลงนี่ก็เป็นถ้ำปกติเฮาล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นกะ คนโบราณอาศัยอยู่แถวนี้ละมั้งแต่ก่อนเนาะ เอาแบบว่าคนเสียชีวิตคนตายนี่ล่ะ เพิ่นก็ไปบากไม้บาก ค้อนไม้มาเฮ็ดเป็นโลงแล้วก็เอาไป ไปสนอยู่ในถ้ำเนาะพี่น้องเนาะสาเหตุที่เพิ่นเอิ้นถ้ำโลง ไปเบิ่งนำกันครับ นี่พี่น้อง อันนี้คือทางขึ้นไปถ้ำโลงเนาะ ไปเบิ่งกันครับผม ก็เพิ่นเอาไม้ยังเฮ็ดคือทนท่าหยาดคือทนท่านแต่ ความยาวจักศอกจักว่าไปเบิ่งกันพี่น้อง พอโล่งยังยังอยู่บ่โล่งโล่งใส่หีบใส่ศพคนโบราณเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งนะพี่น้องเด้อมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันประจำ เพิ่นมีรอยรองเท้ารอยหยังนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งคือ คือพ่อคำเพชรมาเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ โล่งอยู่เทิงพุ่นเด้อพี่น้องพุ่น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  พุ่นพุ่น อืมมีใหม่มีถ้ำโล่งอยู่ข้างบนพุ่นเด้อพี่น้อง พูนเนาะ เออไปเดี๋ยวพ่อคำเพชรสิพาขึ้นไปเบิ่ง อยู่สันเทิงพุ่นตัวนี่ นี่ทางขึ้นไปนี่พี่น้อง แสงดวงอาทิตย์กัดสะท้อนกล่องนี่เด้อพี่น้องเด้อ ทางขึ้นไปนี่นึกว่าอยู่แถวลุ่มๆบ่แม่นพี่น้อง ก็อยู่ขึ้นไปอีกหลังภูพุ่นละ ตอนนี้พ่อคำเพชรก็อยู่หลังภูแล้วล่ะ เออพี่น้อง โอ้เป็นหีเป็นโล่งคนโบราณไว้พี่น้อง อันนี้ เจ้าของพื้นที่เพิ่นพามาเนาะพี่น้องเนาะ คุณณรงค์ทิพย์ยาเนตร ประธานอสมและก็เลขานุการของเครือข่ายชุมชนแห่งอำเภอโพไซครับผม เอาเลขาสวัสดีเพิ่นนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
อืมเพิ่นพามาเบิ่งถ้ำโลง
ใหญ่มากก็พอใหญ่มากก็เห็นเลย
อืมใหญ่มากก็เกิดกับพอเลยพี่น้อง โอ้ จักเพิ่นเอาใหม่ซื้อๆมาวางไว้ก็บ่จักเนาะแต่ว่าก็บ่จักเนาะ
มันก็เป็นอะไรเนี่ยหัวถ่าย
แต่เป็นโล่งเป็นอันนี้เฮานี่ล่ะพี่น้อง
มันเป็นโลงโบราณ
อืมแต่ว่าส่วนหัวส่วนหยังนี่ก็สิกัดก่อนไปนำนะเนาะ แต่โล่งนี่ยาวเด้พี่น้องยาวเด้นี่ ความยาวเท่าใดนะลุง
ประมาณ สี่เมตรสามเมตรครึ่ง เมตรสองเมตรสามเมตร
แต่มองว่างว่างศพคนนี่อยู่ประมาณสามเมตรเนาะ
คนยาวคนสูงนี่ดิ
คนยาวได้พี่น้องสมัยคนโบราณคนแปดศอกพุ่นแหล้วนี่ ประมาณสามเมตรนะพี่น้อง จากหัวถ่ายนี่คือเป็นเป็นลักษณะของของโล่งของหมองว่างลงเลยพี่น้องว่างศพลงเลยนี่เอามาป้าไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นโล่งแต่ก่อนใหม่ตัวนี้ก็ สิอยู่ลักษณะแบบคล้ายๆเรือแล้วเนาะเนาะลงเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ใส่เวลาหลาย จักสิว่าจักร้อยปีแล้วนี่ ใหม่นี่ก็เป็นใหม่แบบดีแล้วพี่น้องเนาะ แต่ก่อนก็สิหัวถ่ายนี่ก็สิมีหมองหามพี่น้องอันดิ หูหามพี่บอกพี่น้อง
นี่เออมันได้มีแนวหามนะ
หูจับ
มันสิเป็นโล่งประเทศจีนคนเจ๊กคนจีน
อืมหูจับ สองสองสองขางทั้งถ่ายทั้งหัวพี่น้อง
โล่งประเทศจีน
แบบว่าจับยกได้นะพี่น้อง ท่านั้นคือกัน แต่เพิ่นก็เวลาหย่อนเวลาเนาะหย่อนการเวลากะ หูหูจับบ่เห็นล่ะกัดก่อนการเวลากัดก่อนไปใหม่ใส่เวลาเป็นโอ้ยันบ่เว้าแล้วร้อยปีเนาะ
อืมกาย
สิกายร้อยปีดอกพี่น้องเพราะว่า บ่ใหม่นี่ก็บ่ถือฝนแต่ว่า สิอยู่ในลักษณะจังซี่สิได้เวลาอยู่ร้อยสองร้อยปีละมั้ง มวยคนแปดศอกมันดอกบ่
คุณและแปดเก้าสองนะ
คนแปดเก้าศอกมันอายุผ่านมาได้จักปีว่ามันเป็น เป็นหาหกร้อยปีแล้วมันสมัยคนแปดศอก <laughs> หรือเพิ่นใส่สองคนบ่วางศพเดียวนี่บ่แม่นเนาะแล้วลงเนาะ
คนสิยาวนะแต่
บ่แม่นพี่น้อง ความยาวของคนเฮาสมัยโบราณเพิ่นกับเพิ่นเว้าโบราณเพิ่นก็เว้ามาตลอดว่าแถวนี้มีคนแปดศอกแปดศอกเนาะพี่น้องเนาะ มีคนแปดศอกอาศัยอยู่ สมัย แต่ บ่ฮู้ว่าจักปีละพี่น้องเพิ่นก็ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เว้ามาให้ฟังอยู่ดอกว่าคนแปดศอกแปดศอก ความยาวก็สิ สามเมตรนะเนาะความยาวสามเมตรครับ
สามเมตรกว่าเกือบสี่เมตร
เกือบสี่เมตรพี่น้อง
คนคนสมัยโบราณสิสูงปานนั้นบ่
คนสมัยโบราณบางร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยปีนี่ก็สิบ่สูงปานนั้นดอก คนแปดศอกเขาอยู่เป็นพันปีสองพันปีมาแล้วบ่จัก เรื่องจังใดก็บ่บ่มีประวัติเขียนไว้เนาะว่าอายุ ของไม้นี่ อายุจักปีแล้วที่ ที่เพิ่นเอามาเป็นหีบเป็นโลงศพนี่เนาะพี่น้องเนาะพอคำเพชรเพิ่นก็บ่มีประวัติให้เฮาอ่าน ว่าอายุของไม้นี่อายุผ่านมาแล้วจักปีเนาะ ตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้ ถ้าเพิ่นวิเคราะห์ว่าเนื้อไม้ซีกไม้ เอามาวางไว้นี่จักปีจักปีแล้วเฮาก็สิวิเคราะห์ได้ว่าคนแปดศอกมียุคสมัยใดเนาะ อันนี้บ่มีพี่น้องมีแต่สันนิษฐานว่า แต่ บ้านเมืองเพิ่นก็สันนิษฐานว่าเป็นโลงศพคนแปดศอกนั่นแหละว่า ส่วนนี้ก็มี เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดมองเฮามองจับคือกันนะพี่น้องเป็นหูแบบ คน จับสองมือยกคล้ายๆตะเลียงค้นดินเฮานี่ล่ะพี่น้องหูก็ได้ ทางนี้
บ่รู้ว่าท่าน
คล้ายๆแบบ
บ่รู้ว่าท่านนั้นคือกันบ่ท่านนั้นบ่คือกันอาจจะสิหลุดบ่สำรุดบ่
ทางนั้นก็ถ้ามันคือกันก็ ต้องคือกันล่ะเพิ่นสิใส่ สองคนยกเนาะ
ที่นี่คือตัวหนาที่นี่อาอยู่บ่บ่มี
อืม แต่เพิ่นก็ไม้นี่ก็ที่อยู่ระดับพี่ละพี่น้อง ระดับสูงหา หาหกสิบเซนพุ่นละความสูงแต่มันก็สิการเวลาเนาะกัดก่อนไป อันนี้คือถ้ำโลงเด้อพี่น้องเด้อ น้องสนใจอยากมาท่องเที่ยวก็มาได้ อยู่ที่บ้านผาชันตำบลสำโรงอำเภอโพไซเด้อพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีครับผม อยู่ติดกับเสาเสลียงยักษ์พี่น้องเสาเสลียงยักษ์ก็อยู่บริเวณนี้พอดี ครับพอดี อยากให้พี่น้องได้รับชมน้ำเนาะอันนี้คือถ้ำโลงพี่น้อง เดี๋ยวพอกำเพชรกะสี ออกเมื่อแล้วพี่น้องสิไปถ่ายบรรยากาศรอบๆถ้ำโลงให้พี่น้องได้รับชมน้ำครับครับครับผม ก้อนหินโขดหินต่างๆกับ เป็นตะส้มพี่น้อง ตัวนี้ก็ทำโล่งคือกันเลยพี่น้องนี่ก็ได้แต่ว่าเป็นถ้ำโล่งน้อย เป็นถ้ำโล่งน้อย ใช่
กันแน่นอน
ว่างอยู่เทิงเพิ่นบ่โอ้ก็แสดงว่า เอา เอาศพเอาหยังคนไปว่างไว้ซ่อนไว้เนาะหมองมันมีหินเป็นถ้ำเป็นหยังนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นลักษณะใหม่ใหม่น้อยๆแล้วเพิ่นจังเขียนคำว่าถ้ำโลงน้อยพี่น้องเพราะโล่งน้อยโล่งที่เป็นใหม่นั่นล่ะ
มันเด็กหน่อยใช่ไหม
ไม่อยู่ข้างบนเด้อพี่น้องอยู่ในหลืบตัวเทิงเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิเอา แบบคล้ายๆกับอัน โล่งตัวนั้นล่ะพี่น้องแต่ ไม้ก็ ส่วนโล่งส่วนหยังก็เหลือหน่อยลงเนาะ เหลือหน่อยลงก็สิเป็นการเวลากัดก่อนเนาะพี่น้อง แต่ความยาวของลักษณะถ้ำนี่ก็ สามารถว่างได้อยู่ประมาณสี่เมตรพี่น้อง ว่างไม้ว่างหีบศพได้อยู่ความยาวประมาณสี่เมตรนี่นะ แต่ว่าหาก โดยการเวลาใหม่ก็เหลืออยู่ประมาณสองเมตรพี่น้องความยาวของใหม่ของของคำว่าเป็นโลงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างบนพี่น้อง ส่องเห็นบ่ อยู่ในในหลืบไปแล้วพี่น้องแต่มันก็เหมือนเนาะ มองบ่เห็นใหม่แต่โดยตาเปล่าพอของเพชรเห็นอยู่ เพิ่นก็บ่ว่างไว้ในหลุมนี่เพราะว่าเนาะ สิเป็น เจ้านายสั่นผู้ใหญ่ในสมัยคนโบราณล่ะพี่น้องจังว่างอยู่สั่นสูงๆเนาะ <laughs> คิดไปเองล่ะพี่น้อง คิดว่าเนาะ ที่จริงว่างไว้แถวหลุมนี่ก็บ่สามารถจะอยู่ได้ทนเพราะว่าฝนได้ยังสิสาดได้ ตัวเทิงหันฝนฝนสาดบ่อยากเข้าไปน้องเจ้าเพิ่นเอาขึ้นไปวางเพิ่นก็มีส่วน ว่างนี่ไว้คือไว้ให้ไม้ได้อยู่หลายหลายร้อยปีหลายพันปีเนาะ ส่วนหินนี่ก็ ถูกน้ำเซาะน้ำพัด จังเป็นหินลักษณะนี้พี่น้อง ดูเบิ่งวิวพี่น้องวิวทั้งฝนน้ำเนาะ วิวบรรยากาศ